วัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ Playhard Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมานอนค้างคืนที่บ้านนะครับ อ่าเดินแบบนั้น <laughs> แล้วก็ คือแต่เดี๋ยวเราจะไปจับปลาให้ดูกันนะครับ ไป ไปกันเลย เดินตามมาสิตากล้อง
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็กำลังตกปลาอยู่ครับ
คาดว่าจะได้ปลาอะไรครับ
ไม่รู้ครับ ไม่มี
ถึงไหนละ อ๋อลงไปเอห้านั่นแหละ
ไม่เดินเลย
อ่ะอันนี้
เบจะทำคลิปเบต้องจับเลย
ไม่ต้องจับ
คอนเทนต์คอนเทนต์
ว้ายได้ปลาคัง
อุ้ย
ปลาคังเหลืองนะครับ อันนี้ไข่เฮ้ย
เร็ว มันลื่นนะเลยโอเคเอาไปปล่อยไปปล่อย
ไปปล่อยเร็ว
ใช่ไหมเอาป๊อตถ่ายจากอยู่ละ
มันไม่ลึกนะ มันลึกนะ มันมันดูด
อย่าอย่าอย่ายกอย่ายกอย่ายกเดี๋ยวปลาออก
ขอปล่อยมาได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไปเลยไปเลยเดินได้
ไม่ควร
ไม่กัดทีล่ะ
ได้ตัวนึง
อะไรมา
อุ้ย
นี่เนาะ
คือไอ้มาทำอะไรเนี่ย
วันนี้จะมาจะมาดูจะมา เล่นน้ำแต่ว่าอบีไม่อยากลงน้
ทำไมอบีไม่ลงอ่ะ
ำก็อบีไม่อยากลง
มาทำอะไรลงน้ำไปทำอะไร
ไปตกปลา
ไปตกปลาที่ไหนเนี่ย
ไปตกปลาที่ ที่แบอันนิส เฮ้ย
Ini masa
อ่ะงี้เหรอ
Okey, masa hang.
ไม่เห็นตะเกียง
Ya ya ada tinggi tinggi. Ah, Dapat dia.
Apa saya kok?
เออ เจ้าหน้าไหนเจ้าหน้าไหน
เอาพ่อมาหรอ มีอามันเล่นไอ้เป็นได้มันเล่น
โอ้ มีสไลเดอร์ตัวสไลเดอร์ไปลงแบบนั้นเลยไป
น้ำใสคลอง
อาเบ้ อาเบ้
นะ
โอเค
อะไรฮะต้องสวยตลอดเวลาไง
อ๋อใส่รองเท้านั่นเลยเหรอ
เออ
ไปต่อปอ
ไม่มันหรอปอ แอปเปิ้ลเหรอ
คนครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับที่เมื่อวานผมลืมอ่านคลิปให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้เลยจะมา ให้ดูกันนะครับโอเคไป ตอนนี้เราอยู่กำลังเดินทางกันอยู่นะครับ มีเด็กรับเชิญมาหลายคนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับนี่นี่นี่อินอามนี่ นี่นี่อย่าดูเลย คนสุดท้ายนั่นไงอยู่บนรถ
คนสุดท้ายคือ
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังโอละเวงกันแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำคลอง คลองสายบุรีนะครับใครที่อยู่แถวนั้นเดี๋ยว คุณได้เจอกับผม
เอาไหม
ได้เจอกับผมไม่ได้เจอต่อยกันนะครับคือจะได้เจอ ได้เจอกันตอนนี้เราก็กำลังรีวิวคุณพ่อจอมโหดนะครับ
จอมโหดเลยเหรอ
ไม่ดีเราเล่น
เครียดเลยเรา
อืมพักขากล้องเลย
ไม่ได้
เว้ย
นี่จอมโหด
ไก่มานอนจับ
โม
อย่าเนาะ อย่านะ
ว่าผมไม่อะไรหรอก นี่เราก็กำลังอยู่ในหมู่บ้าน
กำลังหิวเลยนะครับ
ใช่ครับ
หมดแล้ว
อืม นี่นี่นี่ นี่อะไรนะ อากาศร่มรื่นนะครับสดชื่นเย็น เอามาจะถึงไม่ยากเลย สุดยอดใช่ไหมล่ะ
อันนี้นั่งลงนิดนึง
ว้าว ร้อน ร้อนเลยโอ้โห มาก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 รีบไปเลย นี่คือคำสั่ง จากท่านนายกราชมนตรี
เอาโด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 
ไปถ่าย
ตรงนี้หรือเปล่าวะ ทำไมดูไม่สวยวะ
ยังหรือว่าเคยมาเล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่
หนังกัน
ตาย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 
แต่ถ้าแต่ถ้าถึงดึกถึงบ้านช้า